สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Know Story อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอประวัติพร้อมปักหมุดสถานที่เวียนเทียนวันมาฆบูชา ประเทศไทยมีวันสำคัญทางศาสนาหลายวันด้วยกัน คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวันสำคัญทางศาสนาอย่างวันมาฆบูชา ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาของประชาชนชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 กรมศาสนาถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในรอบปี เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงวางรากฐานพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ประทานโอวาทปาติโมกข์นับว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่มีองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการ เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต เหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นในวันนี้คือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ล้วนเป็นผู้ที่บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกองค์ และ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์หลังจากที่ประชุมสาวกเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ได้ส่งสาวกเหล่านั้นไปประกาศพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาเดิมทีในประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายไว้ว่า วันมาฆบูชานี้เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยทรงถือแบบอย่างโบราณบัณฑิตที่นิยมเรียกกันว่า วันมาฆบูรณามี ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีพิธีการพระราชกุศลในเวลาเช้า พระสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชประดิษฐ์ 30 รูป ฉันในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เวลาค่ำเสด็จออกทรงจุดธูปเทียนนมัสการ โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จออกประกอบพิธีด้วยพระองค์เองทุกปีมิได้ขาด และหลังจากนั้นมาก็มีวันมาฆบูชาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในวันมาฆบูชาได้มีการเวียนเทียน ซึ่งเป็นกุศลพิธีอย่างหนึ่ง โดยพิธีเวียนเทียนนั้นจะทำขึ้นในวันสำคัญทางศาสนา 4 วันด้วยกัน คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันอัฐมีบูชา และคลิปนี้กวางได้รวบรวมสถานที่ที่จัดกิจกรรมเวียนเทียนที่สำคัญทั่วกรุงเทพและสถานที่ใกล้เคียง 1. มณฑลพิธีท้องสนามหลวง รัฐบาลโดยสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมกับภาคพระสงฆ์ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ.
2567 และในวาระครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ตักบาตรพระสงฆ์ 73 รูป และเวียนเทียน ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 2. วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทอง มีจัดกิจกรรมวันมาฆบูชาตลอดทั้งวัน ช่วงเช้า ทำบุญตักบาตร ทำวัดเช้าและฟังพระธรรมเทศนา ช่วงบ่าย ฟังสวดพระปาติโมกข์ ช่วงค่ำ ทำวัดค่ำณพระอุโบสถและเวียนเทียน 3. วัดยานนาวา จัดกิจกรรมในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ เวลา 19 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา และเวลา 20 นาฬิกาพิธีเวียนเทียน 4. ธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญพุทธศาสนิกชน คณาจารย์ นิสิตและผู้สนใจ ร่วมงานวันมาฆบูชา ฟังธรรม เวียนเทียน รูปแบบใหม่ที่สงบและงดงาม 5. พุทธมณฑล ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมงานณบริเวณลานหน้าพระประธานพุทธมณฑล เวลา 6:30 น.ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 100 รูป เวลา 17 นาฬิกาทอดผ้าป่าเจริญพระพุทธมนต์และเวียนเทียน 6. วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ขอเชิญร่วมกิจกรรม โดยมีกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรม และฟังธรรมเทศนายันรุ่งเช้า 7. วัดปทุมวนาราม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันมาฆบูชา วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ทำบุญตักบาตร ณ ศาลาพระราชศรัทธา ฟังพระธรรมเทศนา ทำวัดเย็นและเวียนเทียน และฟังพระธรรมเทศนาตลอดคืน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ฟังพระธรรมเทศนากัณฑ์สุดท้ายและทำวัดเช้า 8. สวนโมกข์กรุงเทพ ขอเชิญร่วมกิจกรรม ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม เวียนเทียนในสวน และภาวนารูปแบบต่างๆ ณ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญญา สวนโมกข์กรุงเทพ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 22 นาฬิกา 9. เวียนเทียนต้นไม้ โดยสำนักสิ่งแวดล้อมและภาคีเครือข่าย ร่วมสนับสนุนกล้าไม้ พร้อมเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญวิถีใหม่ เวียนเทียนด้วยต้นไม้ เพื่อช่วยลดฝุ่นควันที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจากการจุดธูป และต้นกล้าที่เวียนเทียนนี้ เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะให้ประชาชนกลับไปปลูกในที่ดินของตัวเองเพื่อเป็นสิริมงคล หรืออาจมอบให้กับทางวัดเพื่อปลูกเพิ่มพื้นที่สีเขียว สำหรับประชาชนทั่วไปสามารถรับต้นไม้เพื่อเวียนเทียนฟรีท่านละ1ต้น รวมกว่า 20,000 ต้น ในส่วนวัดที่ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้มีจำนวนกว่า 100 แห่ง สามารถตรวจสอบรายชื่อวัดได้ที่ปลูกต้นไม้ปลูกธรรม คลิปนี้กวางได้รวบรวมประวัติและปักหมุดสถานที่เวียนเทียนวันมาฆบูชามาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ